สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม Hunter Tuner คนเดิมนะครับ วันนี้ เราจะบอกว่า เราวายเสร็จแล้วนะครับ กับเครื่องยนต์ RB25 นะครับ แต่จ้ามีปัญหานิดนึงคือกล่องเสียนะครับ กล่องใบนี้ นะฮะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของลูกค้าละ ก็คือกล่องเงินไปเคลมกันเอานะครับ เพราะไม่ได้ซื้อจากผมนะ ขออภัย ปรับซูมภาพให้ชัดนิดนึง อ่ะผมจะสอนดูนะครับใน EP 2 นี้ ผมสอนดูว่าเวลาคุณเชื่อมต่อกล่องสำหรับคนที่เป็นคนจูนมือใหม่ หัดเล่น F-con คุณจะเจอว่ารู้ได้ไงว่ากล่องพังไม่พังสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หนึ่งเลยคุณตั้งไฟล์สตาร์ทอันนี้ผมตั้งไฟล์สตาร์ทสำเร็จแล้วนะครับ ผมจะลอง write โปรแกรมลงไปนะครับอ่ะ กด writing writing เสร็จปั๊บโปรแกรมจะเริ่มเขียนข้อมูลจากโน้ตบุ๊กไปหา F-con นะครับ ต่อมาเดี๋ยว อ่ะ write เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะลองดูว่าจำไม่จำนะครับ สังเกตไฟหลอดไฟดวงสุดท้ายจะมีขึ้นโชว์อ่ะขึ้นแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็ดับไปนะครับ ดับไปเพราะเราบิดกุญแจ off ลงนะครับ เราบิด on ต่อ ถ้าไฟดวงสุดท้ายไม่ขึ้น แสดงว่ามันไม่จำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะวายผิดหรือกล่องเสียนะครับ เป็นไปได้ 2 อย่างนะครับ ต่อมาเราจะมาดูต่อ พอวายเสร็จปึ้ง คุณตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว คุณกด Data Monitor ครับ คุณจะเห็น สิ่งผิดปกติอันนี้ total ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ปกติผมเห็นอยู่เป็น 10 นะ สักประมาณ 10 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่อันนี้ขึ้น 1%เฉย งงเหมือนกันนะครับ Water Temp ผมวายไปแล้ว เครื่องยนต์ RB ไม่มี Air Temp เพราะนั้นผมไม่ได้วาย มันจะขึ้นลบ 20 เป็นปกติ แต่ Water Temp ผมวายแล้ว มันจะต้องขึ้น ไม่ใช่ลบ 20 เป็นอุณหภูมิ ณ ปัจจุบันที่อยู่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา กลางคืนนะครับ มืดๆอย่างนี้ อากาศน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 20 กว่าองศานะครับ ซึ่งมันก็เย็นๆนะแต่เนี้ยมันติดลบ 20 บ้าแล้ว และสิ่งถัดมานะครับที่ทุกคนควรสังเกตคือplace ตัวนี้มันจะไม่ขึ้น 1.3 อย่างนี้ครับ มันจะต้องขึ้น0 จุด อะไรก็แล้วแต่ ที่ไม่ใช่ 1 นะครับ จะ0จุดลบ0ได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่สังเกตได้ง่ายที่สุดเลยคือตัวนี้ครับ แบตเตอรี่โวลต์โวลต์แบตเตอรี่ ขึ้นเต็ม max เลยฮะ ไม่ใช่แล้ว แบตเตอรี่คุณไม่มีพลังเยอะขนาดนั้นหรอก 20 โวลต์เต็มที่ 10 13 โวลต์ 10 12 โวลต์ 13 โวลต์ก็เต็มกราฟแล้วนะ14อ่ะผมให้อย่างเก่งเลยอ่ะ แต่ 14 นี้ต้องมีแบบไอสตาร์ทเครื่องแล้วนะ เนี่ยครับ ก็ขึ้นมาได้ยังไง 20 โวลต์เป็นไปไม่ได้ สรุปเลย ง่ายๆ กล่องใบนี้พังนะครับ ก็คือเดี๋ยวให้ทางลูกค้าไปเคลมกับ คนขายนะครับ ก็เดี๋ยวไง กลับมาใน EP 3 นะครับ EP นี้ผมทิ้งท้ายความรู้ให้ สอนดูว่า F-con เสียไม่เสียสำหรับมือใหม่ ที่เป็นคนหัดจูน ยังไงฝากผมตัวผมเองไว้ด้วยคือ Hunter Tuner นะครับ ใครอยากเรียนกับHunter Tuner ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวไงจะทิ้งท้ายไว้ให้นะครับ เพราะว่าผมรับสอนจูน สอน Y F-con แล้วก็ Y เครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวไง EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ